Chapter ห้า ท่านสูงเท่าไหร่ การข้ามมหาสมุทรไม่ใช่เรื่องง่าย ใครก็ตามที่ทำได้ต้องแข็งแกร่งดุจนกอินทรีหรือสายลม สีดาประหลาดใจในพละกำลังมหาศาลของหนุมาน เมื่อเห็นเขาโบยบินเหนือทุ่งดอกไม้ของราวณะ โดยมีมหาสมุทรอันกว้างใหญ่เบื้องหน้า เธอจึงตระหนักถึงความยิ่งใหญ่ของวีรกรรมของเขา หนุมานรู้สึกละอายใจในทันทีเขาไม่ได้คาดหวังว่าสีดามารดาผู้เป็นที่รักจะสรรเสริญหนุมาน หนุมานละสายตาจากนางแล้วกล่าวว่า ข้าแต่องค์เทวีข้าพระองค์ขอรับรองกับพระองค์ว่าในเผ่าลิงทั้งหมดนั้น ไม่มีลิงตัวใดที่เชี่ยวชาญเท่าข้าพระองค์ พวกมันล้วนเท่าเทียมกับข้าพระองค์ หากไม่เหนือกว่าพวกมันมีความรู้มาก ทักษะการใช้อาวุธทุกชนิดของพวกมันน่าทึ่ง และความภักดีของพวกมันที่มีต่อพระรามนั้นไม่สั่นคลอน พระรามทรงเลือกข้าให้นำสารนี้มาบอกเจ้า เพราะข้าเป็นทหารยศต่ำสุดในกองทัพของพระองค์ และด้วยเหตุนี้จึงเป็นผู้ส่งสารที่เหมาะสมที่สุด แน่นอนว่าไม่มีกษัตริย์องค์ใดจะยอมสละทหารที่ดีที่สุดเพื่อภารกิจเช่นนี้ ความอ่อนน้อมถ่อมตนของหนุมานทำให้สีดาสะเทือนใจ นางตรัสถามว่า โปตักข้ามีคำถามท่านช่วยตอบข้าหน่อยได้ไหม หนุมานรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งเมื่อสีดาเอ่ยคำว่า โอรส แท้จริงแล้วหนุมานได้แปลงร่างเป็นร่างเล็กเพื่อปลุกความรักดุจมารดาของนางสีดา เขาพยักหน้าอย่างกระตือรือร้นกระตือรือร้นที่จะรับใช้นางสีดา พระองค์ตรัสถามว่า ข้าเห็นเจ้าแปลงร่างแล้วข้ารู้สึกสับสนเล็กน้อยเจ้าสูงเท่าไหร่ หนุมานพอใจกับคำถามของสีดาจึงอธิบายอย่างถ่อมตนว่า ข้าตัวเล็กมาตลอดแต่ด้วยพระคุณของพระเจ้าข้าสามารถเติบโตได้เมื่อจำเป็น พลังอำนาจของพระเจ้ายิ่งใหญ่และหากข้ายอมจำนนต่อพระองค์ข้าก็สามารถเติบโตได้หากมีเช่นนั้นข้าจะยังคงตัวเล็กตลอดไป สีดายิ้มเมื่อตระหนักถึงความหมายอันลึกซึ้งในถ้อยคำอันบริสุทธิ์ของหนุมาน เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนน้อมถ่อมตนและเหมือนมิชชันนารีเช่นเดียวกัน เขาไม่ได้บอกว่าจะช่วยนางสีดา หากข้ากลับไปหาพระรามและพระลักษณ์แล้วบอกท่านว่าท่านอยู่ในลังกา พวกท่านจะไม่ลังเลเลยสุครีพและกองทัพของพระองค์จะยกทัพไปยังลังกา โปรดรออย่างอดทนจนกว่าพระรามจะเสด็จมารับท่านไป โปรดประทานสิ่งใดแก่ข้าเพื่อช่วยเหลือข้าในการหาสามีที่เหมาะสมในลังกา สีดาวางสุดมณี มงกุฎที่หญิงมีภรรยาสวม ไว้บนเศียรของหนุมานและขอให้พระรามถวายแก่นางสีดา เมื่อเห็นดังนั้นนางสีดาจึงกล่าวว่า นางสีดาจงจำแก้วสามดวงนี้ไว้เพราะมารดาของข้าได้มอบให้แก่ข้าต่อหน้าพระรามและบิดาของนาง เรื่องนี้เล่าถึงการที่อีกาโจมตีพระรามในจิตกุตอ และวิธีที่พระรามทรงสร้างพรหมาสาย อาวุธศักดิ์สิทธิ์ให้แก่พระองค์จากใบหญ้าหนุมานเตรียมนำสารไปบอกครูผู้เป็นนิรันดร์ ทุกสิ่งความถ่อมตนคือการเฉลิมฉลองอย่างเงียบเงียบเฉลิมฉลองเพียงลำพังแต่ก็สมควรได้รับการยกย่อง การทำลายล้างนครทองคำ เมื่อเขาก้าวเข้าสู่สวนควันไฟก็อบอวลไปทั่วรอบตัวทุกอย่างพังทลายซากปรักหักพังปกคลุมไปทั่วพระราชวังหลวงศรีลังกาซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นที่เคารพสักการะของกษัตริย์บัดนี้กลับกลายเป็นสุสานต้นไม้อโศกยังคงตั้งตระหง่านอยู่เบื้องล่างซึ่งนางสีดาประทับอยู่แต่เมื่อมองดูใกล้ๆก็ไม่พบร่องรอยของผู้ทำลาย คำสั่งถูกออกและนางสีดาก็แยกย้ายกันไปทุกทิศทุกทางด้วยความกลัวว่าฆาตกรอาจซ่อนตัวอยู่ที่ไหนพวกเขาจึงรีบวิ่งไปยังต้นไม้ของนางสีดาณที่นั้นเหลือเพียงนางสีดาที่ยังมีชีวิตอยู่ส่วนที่เหลือก็ตายหรือหนีไป พระเจ้าอโศกซึ่งเสด็จมาพร้อมกับทหาร แปดหมื่น นายเพื่อสืบสวนเรื่องนี้ตามพระบัญชาของราวณะได้เสด็จมาพบนางสีดาและเหตุการณ์อันน่าสนใจก็เกิดขึ้นพระองค์ทรงได้ยินเสียงใบไม้เสียดสีและเสด็จเข้าไปตรวจสอบทันใดนั้นแอปเปิลที่กินไปครึ่งหนึ่งก็ตกลงไปในปากของพระองค์ด้วยความผิดหวัง พระองค์จึงสั่งให้ทหารคนหนึ่งปีนขึ้นไปบนต้นไม้เพื่อดูว่ามีสัตว์ชนิดใดซ่อนอยู่เบื้องล่างเมื่อทหารผู้นั้นขึ้นไปถึงยอดพระองค์ก็ถูกเตะเข้าที่ซี่โครงเขาตัวสั่นอาเจียนเป็นเลือดและล้มลงทันทีสิ้นใจ เมื่อได้ยินเสียงกรีดร้องของเหล่าทหารที่กำลังจะตายกองทัพจึงรวมพลกันเข้าปะทะกับศัตรูที่ซุ่มซ่อนอยู่หนุมานโผล่ออกมาจากพุ่มไม้มือข้างหนึ่งวางอยู่บนสะโพกอีกข้างหนึ่งวางอยู่บนไหล่ถือกระบองไว้ในมือนั่งอยู่บนกิ่งไม้เหล่าทหารต่างประหลาดใจในพละกำลังมหาศาลของหนุมาน เขากระโดดไปข้างหน้าและเตะเข้าที่ศีรษะของทหารสองนายบทขยี้กะโหลกจนเสียชีวิตในทันทีผู้นำผู้กล้าหาญจึงสั่งให้กองทัพเข้าโจมตีทันใดนั้นทหารหลายพันนายก็พุ่งเข้าใส่หนุมานพร้อมอาวุธที่ยกขึ้นหนุมานฟาดกระบองจนแขนขาขาดและจมน้ำทุกครั้งที่พบใครเขาจะตะโกนอย่างยินดีว่าใจสีราม ภายในไม่กี่นาทีทหาร แปดหมื่น คนก็สร้างประวัติศาสตร์หนุมานยังคงกินผลไม้นั้นต่อไปจนกระทั่งมีกลุ่มอื่นมาถึงคราวนี้ราวณะไม่ต้องการส่งแม่ทัพไร้ความสามารถแต่กลับส่งอักษยกุมารบุตรชายผู้กล้าหาญมาแทนวีรบุรุษผู้นี้ไม่เคยพ่ายแพ้ในศึกใดๆ และความศรัทธาอันแน่วแน่ของเขายิ่งทำให้ราวณะมีความมุ่งมั่นแน่วแน่มากขึ้นเมื่อหนุมานโจมตีเข้าที่หน้าอกของหนุมานครั้งแรกทุกอย่างก็พังทลายหนุมานไม่แม้แต่จะให้โอกาสเขาป้องกันตัวเองอันที่จริงเขาพยายามอย่างเต็มที่เพื่อเอาชนะเจ้าชายหมูป่าแต่ก็ไร้ผลในที่สุดหนุมานก็คว้าขาของหนุมานและบิดขา ทำให้ศีรษะของเขาร่วงลงสู่พื้นการเสียชีวิตอย่างน่าเศร้าของอักษยกุมารสร้างความตกตะลึงไปทั่วศรีลังกาไม่มีใครอยากเข้าใกล้หนุมาน ราวณะเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อการตายของบุตรชายที่รัก เมื่อไม่มีทางเลือกอื่นเขาจึงมอบหมายภารกิจนี้ให้กับอินทรชิต บุตรชายคนโตและทรงอำนาจที่สุดเมื่อประเมินสถานการณ์อินทรชิตก็ตระหนักว่าศัตรูของเขาไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาและไม่อาจฆ่าได้ เป้าหมายของเขาคือการเอาชนะและจับตัวเขาไว้ เขาโจมตีหนุมานด้วยทุกวิถีทางที่เป็นไปได้ แต่ไม่มีวิธีใดเอาชนะลิงศักดิ์สิทธิ์ได้ ในที่สุดเขาจึงเลือกอาวุธที่ทรงพลังและเชื่อถือได้ที่สุด นั่นคือพรหมพัดอาวุธเชือกศักดิ์สิทธิ์ไร้มลทิน อินทรจิตยิ้มและยิงธนูเข้าที่อกของหนุมาน เชือกพรหมฟาดเข้าที่อกของหนุมาน สร้างความหวาดกลัวให้กับหนุมาน เขาพิจารณาแผนการต่อไปอย่างจริงจัง เขาตัดสินใจว่าการทำลายกองทัพของพระเจ้าอโศกและราวณะไม่ควรเป็นจุดจบขององค์การเผชิญหน้าครั้งแรก เป้าหมายของเขาคือการเตือนราวณะอย่างรุนแรง หลังจากสร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงและมีชื่อเสียงโด่งดังในศรีลังกา ก็ถึงเวลาเผชิญหน้ากับกษัตริย์ จากนั้นเขาถูกปิดตาและมัดด้วยเชือกพรหม เหล่าทหารที่เห็นเหตุการณ์ต่างไม่เข้าใจรอยยิ้มอันอ่อนโยนของหนุมานขณะที่ถูกมัดด้วยเชือกพรหม พระพรหมประทานพรและอวยพรให้หนุมานเป็นอิสระจากอาวุธทุกชนิด แต่ด้วยความเคารพต่อวัตถุศักดิ์สิทธิ์และความปรารถนาที่จะได้พบกับราวณะ หนุมานจึงยอมจำนนต่อการเป็นทาสโดยสมัครใจ ราวณะประทับนั่งบนบัลลังก์ทองคำสูง และเฝ้าดูลิงเจ้าเล่ห์โอบล้อมศรีลังกา เขาโกรธมากที่ทหารไม่สามารถจับลิงที่โหดร้ายและอันตรายได้ หนุมานเคารพนับถือราพนาสูรออย่างลึกซึ้ง เขาช่างโดดเด่นอย่างไม่ต้องสงสัย หากเขาไม่ใช่ศัตรูของศาสนาเขาอาจกลายเป็นผู้กอบกู้โลกได้ แต่น่าเสียดายที่ทั้งหมดนั้นเป็นเพียงภาพลวงตา ในความเป็นจริงแล้วเขาคือปีศาจชั่วร้ายอย่างไร้กาจมีสัญญาณว่าหนุมานจะต้องตื่นขึ้น เนื่องจากเขาไม่มีที่นั่งหนุมานจึงคิดว่าควรช่วยเขาเขาซุกหางไว้ใต้ขาแล้วทำหมอนให้ตัวเอง เขาจงใจยกหมอนขึ้นให้สูงขึ้นเพื่อให้ราพนาสูรอมองเห็นได้ชัดเจนโดยไม่ต้องก้มคอ หนุมานแนะนำตัวว่าเป็นข้ารับใช้ของเกาสัญญะ บุตรชายของนางเกาสัญญะซึ่งกำลังเดินทางไปหานางสีดามารดาของเขา หนุมานจึงเตือนราพนาให้เคารพนางสีดา มิฉะนั้นจะเกิดผลร้ายแรงตามมาเมื่อราวณะได้ยินถ้อยคำโอหังของลิงอยู่หน้าพระราชวังและบริวาร จึงตะโกนว่าฆ่าลิงตัวนี้ซะ ขณะที่ทหารยามรีบรุดเข้าประชิดหนุมานพร้อมอาวุธที่ยกขึ้น พระอนุชาของราวณะก็ก้าวออกมาช่วยผู้ส่งสารไว้ พระองค์เตือนพระราชาถึงกฎของนักรบ ซึ่งห้ามมิให้ทำร้ายผู้ส่งสารโดยเด็ดขาด หนุมานประทับใจในความกล้าหาญของชายผู้นี้ที่กล่าวโจมตีราวณะ เมื่อตระหนักถึงพลังแห่งคำพูดของพี่ชาย ราวณะจึงตัดสินใจไม่ฆ่าเขา แต่จะทำร้ายเขา ทันใดนั้นผ้านับร้อยผืนก็ถูกนำมาพันรอบหางยาวของหนุมาน ทุกคนต่างประหลาดใจกับความยาวของมัน เมื่อหางยืดออกเต็มที่มันก็ปกคลุมพื้นพระราชวังทั้งหมด เมื่อแผนการอันยิ่งใหญ่ในการผูกผ้าเข้ากับหางสำเร็จ หางก็ลุกเป็นไฟเมื่อไฟเริ่มลุกโชนหางก็เริ่มขยับจนกระทั่งถึงตอนนั้นมันก็นิ่งอยู่ทันใดนั้น ก็เริ่มเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและลุกเป็นไฟ ความปิติยินดีแผ่ซ่านไปทั่วใบหน้าของผู้คนรอบพระราชวัง ราวณะทรงสั่งให้มัดหนุมานให้แน่นขึ้นและขับไล่ออกจากพระราชวังทันที หลังจากออกจากพระราชวังพระองค์พาหนุมานไปยังเมืองเพื่อพิสูจน์ให้ชาวศรีลังกาเห็นว่าอาชญากรของพวกเขาถูกจับและลงโทษสำหรับความผิดของเขา ราวณะต้องการสงบจิตใจของชาวศรีลังกาที่กระสับกระส่าย อันที่จริงหนุมานยังใช้โอกาสนี้ศึกษาเกี่ยวกับป้อมปราการต่างๆของศรีลังกาอีกด้วยหลังจากหนุมานถูกขับไล่ชาวศรีลังกาทั้งหมดก็หัวเราะกันอย่างสนุกสนาน ชาวศรีลังกาต่างพากันขบขันกับชะตากรรมของลิงเหล่านั้น เมื่อนางสีดาได้ยินว่าหางของหนุมานกำลังลุกไหม้ นางจึงอธิษฐานต่อพระอัคนีเทพแห่งไฟให้ช่วยรักษาหางของหนุมานทันใดนั้นหนุมานก็ไม่รู้สึกเจ็บปวดอีกต่อไป เขาตระหนักว่านี่คือผลจากคำอธิษฐานของนางสีดา เขาจึงตัดสินใจลงมือทันทีปลดปล่อยตนเองจากเชือกที่มัดหนุมานไว้ ทหารที่ถือหนุมานไว้มีเชือกเพียงเส้นเดียว พวกเขามองไปรอบๆพบหนุมานอยู่บนหลังคาอาคารใกล้เคียง พวกเขาไม่เข้าใจว่าเขามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร เมื่อเห็นความสิ้นหวังหนุมานก็หัวเราะลั่นและจุดไฟเผาอาคารทั้งหลัง ทหารรีบรุดไปจับกุมหนุมานแต่เขาได้กระโดดขึ้นไปบนหลังคาอาคารอีกหลังหนึ่งแล้วจุดไฟเผาเช่นกัน เขาแปลงร่างเป็นอสูร กระโดดจากอาคารหนึ่งไปยังอีกอาคารหนึ่ง เผาทุกสิ่งในไม่ช้าทุกสิ่งยกเว้นพระราชวังอันน่าสะพรึงกลัวก็ลุกเป็นไฟ นครทองคำลุกไหม้ จากเนินเขาที่เขายืนอยู่ก่อนเดินทางมาถึงศรีลังกา เขามองเห็นเมืองที่กำลังลุกไหม้ เสียงกรีดร้องอันน่าสะพรึงกลัวดังก้องอยู่ไกลๆเมืองแห่งความฝันกลายเป็นเมืองแห่งความหวาดกลัว หลังจากหัวเราะเยาะความทุกข์ยากของชาวศรีลังกา เขาก็เกิดความกลัวขึ้นมาอย่างกระทันหัน ทันใดนั้นเขาก็เปลี่ยนใจ วิธีที่ดีที่สุดในการเอาชนะศัตรูคือการทำลายศรัทธาของเขา ฝนในลังกา นี่มันไร้สาระสิ้นดี เขาทำแบบนี้ได้อย่างไร เขาอยู่ฝ่ายไหน ความโง่เขลาของเขาได้ทำลายความพยายามทั้งหมดของเขาไปแล้ว หนุมานรู้สึกกังวลใจอย่างมากกับเหตุการณ์ใหม่นี้ มันเกิดขึ้นในขณะที่เขากำลังเฉลิมฉลองชัยชนะในศรีลังกา ฝนเริ่มตก ชาวลังกากำลังเฉลิมฉลองการมาถึงของฝน เสียงโห่ร้องดังไปทั่วทุกหนทุกแห่ง พระอินทร์เทพแห่งฝนทำเช่นนี้ได้อย่างไร เขาอยู่ฝ่ายพระรามหรือทศกัณฐ์ หนุมานโกรธแค้นกับการเปลี่ยนแปลงจิตใจนี้ จึงตัดสินใจเผชิญหน้ากับพระอินทร์โดยตรง เขาเห็นพระอินทร์วางแผนที่จะกลับมาบนเมฆหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจ หนุมานหยุดเขาไว้และตั้งคำถามกับการกระทำของตนเอง พระอินทร์ยิ้มและบอกให้หนุมานติดตามสถานการณ์ในศรีลังกาอย่างใกล้ชิด หนุมานหันกลับไปมองเห็นผู้คนกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด วิ่งหนีจากเสาต้นหนึ่งไปอีกต้นหนึ่ง เมืองตกอยู่ในความโกลาหลและไฟกำลังลุกลามสิ่งที่ทำให้เขาตกใจที่สุดคือฝนที่ตกหนักอย่างต่อเนื่องในศรีลังกา หนุมานมองพระอินทร์ซึ่งยิ้มด้วยความสับสน พระอินทร์ยิ้มและตอบว่า หนุมานฝนไม่ใช่น้ำแต่เป็นเชื้อเพลิง ด้วยกำลังใจจากพระปัญญาของพระอินทร์ หนุมานจึงเงยหน้ามองยอดเขาจากมุมสูงเขาเห็นศรีลังกากำลังลุกโชนอยู่ทุกมุม ความกลัวเข้าครอบงำเขาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ด้วยเหตุผลที่ต่างออกไป เขาได้ทำผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต เขาทำแบบนั้นได้อย่างไร หากทุกมุมของศรีลังกาลุกเป็นไฟพระแม่สีดาก็จะถูกเปลวเพลิงเผาผลาญเช่นกันหรือ พระเจ้าอโศกเสด็จเข้าไปในพระราชวังและสาปแช่งตนเอง พระองค์ทรงทำลายแผนการเดินทางไปศรีลังกาอย่างโง่เขลา หากพระแม่สีดาสิ้นพระชนในกองไฟ พระนางก็คงไม่มีเหตุผลที่จะมีชีวิตอยู่ พระองค์จะกระโดดลงไปในกองไฟพระนางกล้าดีอย่างไรที่จะเผชิญหน้ากับพระสุคุรุ พระรามและพระลักษณ์ นี่เป็นผลจากพฤติกรรมที่มากเกินไป ความเครียดบดบังความจริงของชีวิต และการกระทำของคนเราถูกกำหนดโดยอารมณ์ ความโกรธทำให้คนโง่เขลาและไร้ความรู้สึก คนโกรธจะกระสับกระส่ายในการกระทำ จิตใจของเขาเต้นเร็วกว่าเท้าความแตกต่างเพียงอย่างเดียวคือจิตใจจดจ่ออยู่กับอนาคต ขณะที่เท้าจดจ่ออยู่กับปัจจุบัน จิตใจของเขาเต้นระรัวขณะครุ่นคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากนางสีดาสิ้นพระชนในกองไฟที่จุดไว้ หากพระมารดาของนางสีดาสิ้นพระชน พระรามและพระลักษณ์ก็จะละทิ้งร่างไป แม้แต่สุภูตก็ไม่อาจให้อภัยตนเองได้ แล้วภารตะและสัตว์รู้ขันจะทนชะตากรรมเช่นนี้ได้อย่างไร เมื่อทราบข่าวการล่มสลายของราชวงศ์อีกอสกุอันศักดิ์สิทธิ์ สรรพสัตว์ทั้งปวงต่างโศกเศร้า หัวใจของข้าเต็มไปด้วยความโกรธ และข้ารู้สึกผิดที่ได้ทำลายโลก หนุมานผู้โศกเศร้าครุ่นคิด ทันใดนั้นหนุมานก็เสด็จมาถึงพระเจ้าอโศกมหาราช ทันใดนั้นเครื่องหมายมงคลก็ปรากฏขึ้นทุกหนทุกแห่ง จิตใจของเขาสงบลงอย่างน่าอัศจรรย์ และความคิดเชิงบวกก็เริ่มหลั่งไหลกลับมาอีกครั้ง ไฟจะทำร้ายไฟได้อย่างไร ความบริสุทธิ์ของพระมารดาของนางสีดาเปรียบเสมือนไฟ พลังแห่งคำอธิษฐานของนางช่วยชีวิตข้าไว้ และหางของข้าก็ไม่ไม่นางจะตายในกองไฟได้อย่างไรหนุมานคิดในใจว่า นางรอดชีวิตมาได้ด้วยความบริสุทธิ์ของนางเองและด้วยพลังแห่งพระนามอันศักดิ์สิทธิ์ของพระราม ในขณะนั้นเสียงสวรรค์ประกาศว่านางสีดาปลอดภัย หนุมานโล่งใจเขายังคงสอบถามอาการของนางสีดาที่อโศกบดีต่อไป เขาดีใจที่เห็นนางปลอดภัยด้วยพรของนางสีดาเขาจึงเตรียมตัวกลับไปหาพระรามและกองทัพลิง หากการตามมาหาพระมารดาของนางสีดาเป็นเรื่องยากลำบาก การพาพระรามมาที่นี่ก็ยากลำบากไม่แพ้กัน หากการมาที่นี่เพียงลำพังเป็นเรื่องยากลำบาก การพากองทัพลิงกลับมาก็ไม่ใช่เรื่องง่าย หากการเดินทางเพียงลำพังเป็นเรื่องยากลำบาก การเป็นผู้นำลิงนับล้านตัวก็คงเป็นเรื่องบ้า อักษรตัวแรก ตำรวจ เป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญอักษรตัวสุดท้ายหมายถึงความเสียใจ ข้าพบนางสีดาแล้ว เหล่าทหารค้นหากลับมาพร้อมกับข่าวความล้มเหลว พวกเขาค้นหาทุกตารางนิ้วของพื้นที่ที่กำหนด แต่ไม่พบร่องรอยของนางสีดา พวกเขากลับไปหาพระรามที่กำลังโศกเศร้าด้วยความสิ้นหวังและหมดหนทาง ความหวังทั้งหมดดูเหมือนจะสูญสิ้นไป แต่ราชาลิงผู้ภักดีที่สุดของพระรามก็ยังคงไม่สิ้นหวัง ในขณะนั้นเกิดความโกลาหลขึ้นฝูงลิงกลับมาจากทางใต้และรวมพลกันเป็นกองทัพที่น่าเกรงขาม หนุมานซึ่งเป็นศูนย์กลางของกองทัพ เข้าจู่โจมเมื่อพระรามเห็นลิงตัวสุดท้ายกลับมา พระองค์ก็รู้สึกทั้งตื่นเต้นและหวาดกลัวปนกัน พระองค์ไม่รู้ว่าจะคาดหวังอะไรจากหนุมาน ความกดดันทวีคูณขึ้น พระองค์ยังคงไม่รู้ว่าพระรามต้องการบอกอะไร จากนั้นพระองค์ก็ทรงได้ยินข่าวอันน่าเหลือเชื่อ เมื่อได้ยินถ้อยคำเหล่านี้พระรามก็ตระหนักว่าหนุมานไม่เพียงแต่ฉลาดหลักแหลมเท่านั้น แต่ยังมีญาณทัศนะอันลึกซึ้งเพื่อเอาใจพระรามพระองค์จึงเปลี่ยนไวยากรณ์ หนุมานกระแอมและอุทานว่า ข้าพบนางสีดาแล้ว เมื่อเห็นพระรามหนุมานก็ตระหนักว่าพระคุรุของพระองค์กำลังเผชิญกับแรงกดดันมหาศาลและไม่แน่ใจในผลลัพธ์ขององค์การค้นหา เมื่อเห็นผู้นำของคณะค้นหาอื่นๆรวมตัวกันอยู่รอบๆพระรามพระองค์ก็ทรงทราบถึงความผิดหวังของพระคุรุต่อความล้มเหลวของพระองค์ พระองค์ทรงทราบว่าเพื่อบรรเทาความวิตกกังวลของพระราม พระองค์ต้องสื่อสารอย่างเหมาะสม พระองค์ทรงทราบว่าพระองค์ต้องวิเคราะห์สถานการณ์ ไม่ใช่เพียงแค่ตรัสว่า ข้าพเจ้าพบสีดา หากพระรามซึ่งกำลังเผชิญกับความล้มเหลวตรัสว่า ข้าพเจ้าไม่พบสีดา ในตอนแรกพระองค์คงคิดว่า ข้าพเจ้าพบสีดา ความคิดเช่นนี้คงเป็นหายนะหนุมานปฏิเสธที่จะประกาศว่า ข้าพเจ้าพบสีดา เพราะนั่นจะทำให้พระรามสรุปผิดพลาด ก่อนที่หนุมานจะเสด็จมาพระรามได้ตรัสประโยคเดียวเพื่อเสริมสร้างศรัทธาและกระตุ้นให้พระองค์มีความอดทน ถ้อยคำเหล่านี้เปี่ยมล้นด้วยมนต์ แม้ว่าไวยากรณ์จะไม่ถูกต้องแต่ก็ละเอียดอ่อนอย่างยิ่งบทสนทนานี้ไม่ได้เกี่ยวกับความสมบูรณ์ทางไวยากรณ์ แต่เป็นการถ่ายทอดสิ่งที่พระองค์ต้องการจะได้ยินอย่างแนบเนียนและนุ่มนวล หนุมานแก้ไขคำผิดทางไวยากรณ์และเสริมกำลังความมุ่งมั่นของพระราม ทันทีที่หนุมานและคณะเดินทางถึงพระราม พวกเขาก็รีบไปหาและแจ้งว่าได้เดินทางไปถึงนางสีดาที่ลังกาสำเร็จแล้ว พระรามทรงพบสถานที่ที่เหมาะสมและทรงซักถามถึงความเป็นอยู่ของนางสีดา หนุมานเล่าเรื่องราวทั้งหมดอย่างละเอียด ในบันทึกของพระองค์พระองค์ทรงเล่าเหตุการณ์ทุกอย่างในลังกาและบริเวณโดยรอบ ในที่สุดพระองค์ก็ทรงนำสุธามะ รูปปั้นพระพักตร์พระอาทิตย์ ที่นางสีดาประทานให้พระรามความทรงจำอันแสนสุขเกี่ยวกับนางสีดาเต็มเปี่ยม พระรามไม่อาจสงบนิ่งหรือเยือกเย็นได้ พระองค์ทรงร้องไห้อย่างขมขื่นเหล่าลิงทั้งหลายมารวมตัวกันรอบองค์พระและโศกเศร้ากับชะตากรรมของคนที่ตนรัก เพื่อผ่อนคลายหนุมานจีจึงเล่าเรื่องของพระกอกสุรอ ซึ่งได้แบ่งปันพระมารดาของพระองค์ พระนางสีดาให้กับพระรามเมื่อพระรามเห็นพระสีดาอยู่กับสุธามะและได้ฟังเรื่องราวของพระกอกสุรอ พระองค์ก็ทรงเชื่อมั่นว่าหนุมานได้พบนางสีดาแล้ว พระองค์ทรงตระหนักว่าไม่เพียงแต่พระองค์เองเท่านั้น แต่พระรามทั้งหมด พระองค์ทรงครุ่นคิดถึงโชคลาภของตนเองที่ได้รับเกียรติจากเหล่าฤาษีผู้ยิ่งใหญ่ ซึ่งบำเพ็ญตบะมาเป็นเวลานับพันปี หนุมานรู้สึกว่าไม่มีสิ่งใดล้ำค่าไปกว่าของขวัญจากพระราม ของขวัญชิ้นนี้สร้างแรงบันดาลใจให้พระองค์อุทิศชีวิตรับใช้พระราม และทำทุกวิถีทางเพื่อให้พระรามพอพระทัย พระองค์ทรงตั้งปณิธานว่าความฝันตลอดชีวิตของพระองค์คือการได้รับเกียรติจากพระรามอีกครั้ง พระองค์ทรงทราบดีว่าจะทำอย่างไรให้ความฝันนี้เป็นจริง คำพูดไม่อาจเชื่อมโยงหัวใจและคำพูดไม่อาจสื่อสาร เมื่อสิ่งที่เป็นไปไม่ได้กลายเป็นไปได้ สิ่งที่เป็นไปไม่ได้กลายเป็นไปได้ ในเวลา ห้า วันกองทัพลิงนำโดยสถาปนิกนาลาและนิลาได้สร้างสะพานหินยาว หนึ่งร้อย โยชน์กว้าง สิบ โยชน์ข้ามทะเลไปยังศรีลังกาเหล่าทหารของราวณะพร้อมรบรอคอยการมาถึงของกองทัพลิงอย่างใจจดใจจ่อ พวกเขาโหยหาการต่อสู้อันแสนทรหด พวกเขาไม่รู้เลยว่านี่จะเป็นโอกาสสุดท้ายของพวกเขา กองทัพทั้งสองต่อสู้กันอย่างดุเดือดเป็นเวลาหลายวันหลายคืน นับชั่วโมงนับไม่ถ้วนในเวลากลางวันกองทัพลิงได้เปรียบแต่ในเวลากลางคืนเหล่าอสูรได้เผยอำนาจในความมืดมิดผ่านภาพลวงตา จุดเปลี่ยนของสงครามคือการปรากฏกายของอินทรชิต บุตรชายของราวณะเขาโจมตีอย่างล่องหนขว้างอาวุธด้วยความเร็วดุจสายฟ้าจากทุกทิศทุกทาง ไม่มีใครเข้าใจอินทรชิตนับประสาอะไรกับการจู่โจมเขาเมื่อตระหนักว่าแผนการทั้งหมดขึ้นอยู่กับพระรามและพระลักษณ์ พระอินทร์จึงยิงขีปนาวุธที่พระพรหมประทานให้ ขีปนาวุธนั้นทำให้พระลักษณ์หมดสติไป เมื่อพระลักษณ์ล้มลงกองทัพลิงทั้งหมดก็หมดกำลังใจพวกเขาจึงทิ้งอาวุธและพุ่งเข้าใส่ผู้นำที่ล้มลง ขณะเดียวกันศัตรูก็เริ่มสังหารหมู่ลิงความตื่นตระหนกเข้าครอบงำค่ายลิง ขณะเดียวกันอสูรก็มาถึงเขามีธุระอย่างอื่นจึงใช้เวลาสักพักกว่าจะมาถึง หนุมานยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ เป็นคำถามแรกของเขา หนุมานผู้มองโลกในแง่ดีเสมอมาถึงใจกลางฝูงลิงและเห็นพระลักษณ์นอนหมดสติอยู่บนพื้น น้ำตาไหลอาบแก้มเขาไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นกับตน แต่เมื่ออสูรสังเกตเห็นความว้าวุ่นใจของเขา เขาก็ตระหนักว่ายังมีโอกาสจึงได้วิงวอนขอทางแก้จากหนุมาน อสูรแนะนำให้เขานำสมุนไพรพื้นเมืองของเทือกเขาหิมาลัยสี่ชนิดมา พร้อมกับอธิบายชื่อและสรรพคุณของสมุนไพรแต่ละชนิด ชนิดแรกคือมฤตยูสัญจีวานีสามารถชุบชีวิตคนตายได้ชนิดที่สองคือชัยลอการานีสามารถปลดอาวุธที่ติดขัดและรักษาบาดแผลได้อย่างรวดเร็ว ชนิดที่สามคือสวนาการานีสามารถฟื้นฟูร่างกายให้กลับมามีสีเดิม ส่วนชนิดที่สี่หรือที่เรียกว่าสวนาการานีใช้สำหรับรักษาแขนขาที่หัก หนุมานพร้อมด้วยสมุนไพรเหล่านี้ ออกเดินทางไปยังเทือกเขาหิมาลัย ขณะที่หนุมานไม่อยู่อสูรได้จัดพิธีชำระล้างอย่างแยบยลในสนามรบ ที่นั่นเขาโยนศพของอสูรทั้งหมดลงทะเลและสั่งให้ลิงไปรับศพ เมื่อนำสมุนไพรเหล่านั้นมายังสนามรบ อสูรผู้มากประสบการณ์ก็ตระหนักว่ามีสิ่งเหนือธรรมชาติกำลังจะเกิดขึ้น เขาไม่อยากให้อสูรได้รับผลจากการทำงานของเขา ดังนั้นการเดินทางชำระล้างจึงเป็นสิ่งจำเป็น หลังพิธีกรรมหนุมานต้องอธิษฐานและรอคอยการกลับมาพร้อมสมุนไพรวิเศษตามเวลาที่กำหนด ระหว่างทางหนุมานฝ่าฟันอุปสรรคมากมายและในที่สุดก็เดินทางมาถึงเทือกเขาหิมาลัยอันกว้างใหญ่ การระบุสมุนไพรมากมายที่ขึ้นอยู่ตามเทือกเขาอันกว้างใหญ่นั้นเป็นความท้าทายที่น่าหวาดหวั่น ด้วยประสบการณ์ทางการแพทย์ที่ไร้ซึ่งความรู้ เขาจึงไม่รู้ว่าจะแยกแยะหรือจำแนกสมุนไพรเหล่านั้นได้อย่างไร หากมีเวลา เขาจะต้องพบมันอย่างแน่นอนแต่วันนี้เวลาผ่านไปเร็วยิ่งกว่าที่เคยราวกับเยาะเย้ยความสามารถในการควบคุมความเร็วของเขา หนุมานไม่อาจเลือกสมุนไพรได้แม้แต่ช้อนนิดเดียว จึงตัดสินใจทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ นั่นคือการขนภูเขาทั้งลูกไป หนุมานถอนรากถอนโคนภูเขาทั้งลูกออกไปด้วยความเร็วดุจสายฟ้าและความมุ่งมั่น เมื่อมาถึงสนามรบกลิ่นหอมของสมุนไพรก็โชยไปถึงพระลักษณ์ พระองค์ฟื้นคืนสติแม้แต่ลิงที่ตายแล้วก็ยังฟื้นขึ้นมาได้ด้วยพลังของสมุนไพร ความสุขและความสุขแผ่ซ่านไปทั่วกองทัพปีศาจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพวกเขาโยนคนตายลงทะเลอย่างชาญฉลาดแต่ไม่สามารถชุบชีวิตพวกเขาขึ้นมาได้ พระรามทรงอุ่นพระทัยเมื่อเห็นพระลักษณ์จึงโอบกอดพระอนุชาหนุมานจึงบูรณะภูเขาและเข้าร่วมในการต่อสู้อันน่าสะพรึงกลัวครั้งสุดท้าย ในไม่ช้าพระลักษณ์ก็สังหารอินทรชิตขณะที่หนุมานทำลายล้างอสูรที่เหลืออยู่ การต่อสู้อันเด็ดขาดระหว่างพระรามและทศกัณฐ์ยังคงดำเนินต่อไป ฝนลูกธนูพุ่งใส่พวกเขากองทัพลิงที่ตกตะลึงในพละกำลังของผู้นำก็พ่ายแพ้ แม้จะใช้กำลังร่วมกันพระรามก็ยังสามารถเจาะสะดือของทศกัณฐ์ได้ในที่สุด ทำลายพลังอำนาจของเขาจนสิ้นชีพ เศียรทั้งสิบของทศกัณฐ์พุ่งโลหิตออกมาขณะสิ้นพระชนม์ กองทัพลิงที่ดีใจยิ่งนักเริ่มร่ายรำรอบพระรามและพระลักษณ์ หากทุกอย่างเรียบร้อยดีก็ถึงเวลาที่เราจะพบกันอีกครั้ง จิตใจที่สงสัยใคร่รู้กำหนดขอบเขตที่ไม่อาจบรรลุได้ ความปรารถนาอันแรงกล้าขยายขอบเขตเหล่านั้น Chapter หก จะมาเร็วๆนี้